Yo, yo, what's up, อีสาม Yo, what's up, what's up? Yeah, Mister Big Daddy, I'm always ready, yo. Hey, yo, young one, give me the funky beat.
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการสร้างห้องแชทกับเพื่อนๆนะครับ แชทในที่นี้หมายถึงการแชทเสียงกับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่มีโปรแกรมแล้วนะครับ อ่าคลิกเข้ามาที่โปรแกรมนะครับ แล้วคุณก็ไปที่ connection นะครับ แล้วก็ server list นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดมาครั้งแรกเนี่ย หน้าจอตรงนี้มันจะขาวโล่งหมดเลยนะครับ ให้คุณไปที่ location นะครับ อ่า ก็เลือก Thailand เลือกจังหวัด เลือกเมืองไปนะครับ พอคุณเลือกเสร็จปุ๊บ คุณกด Apply Filter นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ห้องที่อยู่ใน อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของอาณาเขตที่เราเลือกสามอันนี้ครับ อืม สมมติผมเข้านี้แล้วกัน เอ่อ แหล่งรวมเกียร์นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาครับ อ่า มีต้อนรับสู่นรก โอเคไป หลังจากคุณเข้าเซิร์ฟเวอร์มาแล้วให้กดออกจาก server list ออกไปแล้วครับ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดทิ้งไว้ มันอาจจะทำให้เสียงคุณ lag เวลาคุณแชทกับเพื่อนนะครับ พูดอะไรเขาก็ไม่ได้ยินอะไรเงี้ยครับ อ่า อย่างนี้ก็เป็นชื่อ ชื่อที่เราตั้งนะครับ เป็น nickname หรือนามนามแฝง ตอนที่เราลงโปรแกรมมันจะได้ตั้งชื่อนะครับ อ่า สมมติ ผมเข้านี้แล้วกัน คลิกขวาที่ Delta ครับ คลิกขวาที่ตรงไหนก็ได้ครับ มันเป็นห้อง เลือกตรงไหนก็ได้ครับ สมมติเลือกห้องนี้ครับ แล้วกด create channel อ่า มันก็จะขึ้นใส่ name ใส่ password สมมติผมตั้งชื่อว่า ซี วี เค นะครับ อ่า password ก็ไม่ใส่แล้วกัน กดโอเคไปนะครับ อ่า เราก็จะมาอยู่ในห้องที่เราสร้างนะครับ อ่า มีใครกันครับ ใครเนี่ย <laughs> ออกไปละ นะครับ การสร้างห้องเนี่ยง่ายมากเลยครับ เอ่อผมสอนอีกเรื่องหนึ่งสมมติว่าเราจะ ยังไง สมมติว่าเราจะ เซฟ เซิร์ฟเวอร์นี้ไว้นะครับ ให้ กด bookmark แล้วก็ add to bookmark นะครับ มันก็จะเซฟ channel ของเราไว้ เราก็กด apply แล้วก็โอเคไปครับ เซฟไป แล้วก็ลอง disconnect สมมติคุณเปิดเครื่อง ครั้งใหม่มานะครับ วันต่อมาเนี่ย คุณเปิดมาใหม่แล้วมันจะขึ้นหน้าจอโล่งๆอย่างนี้เลย ให้คุณกดที่ bookmark แล้วก็ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราได้เซฟไว้เมื่อกี้นะครับ คลิกเข้าไป อ่า แล้วกลับมาสู่เซิร์ฟเวอร์เดิมแล้วเราก็สามารถ สร้างห้องได้ครับ ใส่รหัสก็ได้นะครับ โอเคไป ใส่รหัสแล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ คนอื่นก็ไม่สามารถเข้ามาเห็นของเราได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะคุยกับเพื่อนแบบส่วนตัวเนี่ย คุณก็สร้าง สร้างห้องขึ้นมา แล้วก็ตั้งรหัสนะครับ ไม่ให้คนอื่นเข้า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ตั้ง password เนี่ย คนอื่นก็สามารถเข้ามาได้ง่ายๆเลย โอเคครับ ง่ายมากครับ การสร้างห้องของ TeamSpeak นะครับ ก็ ลองหาโหลดมาใช้กันดูได้ครับ จะได้แชทเสียงกับเพื่อนได้ครับ
Yo, yo, what's up, 이삼촌? Yo, what's up, what's up? Yeah, Mister Big Daddy, I'm always ready, yo. Hey, yo, yo, one, give me the funky beat.